สำหรับใครนะครับทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมเนี่ยนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้คนกดติดตามอยู่แค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับจากคนดูทั้งหมดทุกคนโอ้โหดูดิคนไปกดติดตาม เจ็ดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากเลยครับทุกคนโอเคไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยครับไปเลยทุกคนเฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ อ่ะก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กันในช่อง Diw tv นะครับผมโอ้โหเปิดตัวแต่ละรอบที่กูไม่เคยเหมือนกันสักรอบเลยนะ <laughs> โอเคทุกคนครับในวันนี้ทุกคนมีข่าวว่า Bloxfruits เนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็มีของใหม่นะครับผมเออเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาจัดของหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างนะครับที่เพิ่งเข้ามาเลยนั่นก็คือผลวิญญาณนะครับทุกคนของบิ๊กมัมนะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยคือมันอัปเดตมาเนี่ยผมก็เพิ่งรู้นะครับพอรู้เนี่ยนะครับโอ้โหเปิดคอมเลยครับรออะไรล่ะนะฮะเออตื่นเต้นนะครับอัปเดตใหม่นะแล้วมีผลอย่างนี้เข้ามาเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับจะไปดูกันดีกว่านะครับว่าผลนี้จะเป็นไงแต่อย่างแรกเนี่ยเราต้องเติมนะครับแล้วร้านที่เราจะพลาดไม่ได้แล้วก็คือร้าน Crystal Shop นะครับมาเติมเลยทุกคนครับก็มีผลใหม่เข้ามาแล้วเนอะโอเคมาเราส่งข้อความนะครับหาร้าน Crystal Shop ไปเลยกดเริ่มต้นใช้งานนะครับอ่าแล้วก็พิมพ์ไปเลยสนใจผลบิ๊กมัมครับอ่านี้สนใจผลบิ๊กมัมครับโอเคนะครับแล้วเราก็รอทางแอดมินตอบนะครับผมอุ้ยคือตื่นเต้นเนี่ยเราอยากได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวแอดมินอะไรข้ามปีก็ข้ามไปแต่อย่าข้ามใจเราก็แล้วกันคิมิโนโตะเปิดร้านแล้วนะครับซื้อกันเยอะเดี๋ยวเดี๋ยว แอดมินมีคำคมบาดใจกางเกงในบาดตูดเลยเนี่ยโอเคโอเคในตอนนี้เราก็รอแอดมินตอบนะครับทุกคนอ่ารอสักแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับทุกคนแอดมินเนี่ยก็ได้ตอบเรามาแล้วนะครับสามร้อยสามสิบบาทครับเฮ้ยนี่ครับก็จะมีนะผมทั้งทาง True Money Wallet นะครับบัญชีธนาคารทุกคนสามารถโอนได้แต่ผมเนี่ยขอเลือกเป็นบัญชี True Money Wallet ก็แล้วกันนะครับเอ้ยโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็มาโอนเลยดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเนี่ยโอนให้ทางนะครับ Crystal Shop สักครู่หนึ่งนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมโอนเสร็จแล้วส่งสลิปให้เขาเลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการโอนไปให้แอดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเฮ้ยนี่สามร้อยสามสิบบาทแล้วก็รอแอดมินตอบอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับทุกคนและแอดมินเนี่ยนะครับก็จะส่งนะครับลิงก์มาให้นะครับก็ถามว่าชื่อครับโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับก็จะตัวหลักเราเข้าไปรับเลยนี่ชื่อและขออนุญาตเข้าลิงก์นะครับทุกคนผมขออนุญาตเข้าลิงก์สักครู่นะครับโอเคทุกคนไปเจอกันในเซิร์ฟเลยครับผมเฮ้ยโลโก้ Bloxfruits แบบใหม่ด้วยนะครับโคตรเท่โอเคตอนนี้เราอยู่โลกแรกนะครับเฮ้ยเราเข้ามาแล้วอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยโอ้ยตกใจเมื่อกี้ตัวละครผมแต่งตัวเป็นตัวอะไรนี่โอเคครับผมเดี๋ยวเราให้นะครับแอดมินเนี่ยส่งผลมาให้เราเด้อโอเคแอดมินครับเมื่อไหร่จะส่งมาครับแอดมินอยากได้ผลจะแย่แล้วนะฮะวัดนี่ไง New Food Equip อุ้ยไปดูไปดูเร็วตื่นเต้นนะครับทุกคนตื่นเต้นนะครับเลื่อนลงมานะผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับดูซิว่าได้หรือยังผลบิ๊กมัมเลื่อนลงมาเลื่อนมาฟึบเฮ้ยได้แล้วทุกคน <laughs> ปาดีครับได้แล้วครับโอเค equip ไปเลยนะครับโอ้โห นี่นะฮะโอ้ โอ้ เลทอรอเทจริงๆเลย นะครับจะมีเจ้าพาทิตย์นะครับใส่แว่นเลทอนะก็จะมีไอตัวเมฆสายฟ้านะเป็นไงเป็นไงดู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 ผมมีผลเทได้ทุกคนดูไว้นะครับโอเคทุกคนเราลองใช้ skill นะครับ skill แรกปรึบโอ้โห โคตรแรงอ่ะนะครับแล้วนี่เป็นการเก็บวิญญาณใช่ไหม soul แต่ผมไม่รู้ว่าเก็บวิญญาณไปเนี่ยมันจะตีแรงขึ้นหรือยังไงเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับไปดูผลดีดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มก่อนนะครับทุกคนโอเคไหมเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังฟาร์มเสร็จนะครับเออแต่เดี๋ยวขอพูดเรื่องอัปเดตก่อนนะครับว่ามีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะทุกคนเนาะผมขอบอกไว้ก่อนนะทุกคนถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดเดี๋ยวต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับทุกคนโอเคก็หลังจากที่น้องผมเนี่ยได้สรุปมาให้นะครับก็คือว่ามีผลทรายตื่นผมบิ๊กมัมนะครับเกาะใหม่แล้วก็ดาบใหม่นะเออพูดถึงเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูเกาะใหม่กันไหมเออไปดูเกาะใหม่กันดีกว่าทุกคนโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเกาะใหม่ก่อนนะครับทุกคนไปเจอกันที่เกาะใหม่เลยครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันในโลกที่สามแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยมองหาเกาะใหม่ก่อนเด้อเพื่อนเห็นเขาบอกมีเกาะใหม่ด้วยเพื่อนเพื่อนรู้เปล่า
ไม่รู้อะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาหาดูเกาะใหม่เว้ยโอเคทุกคนครับมาเราไปหาเกาะใหม่นะ ไอไอหน้าหมานี่มันยังไม่มานะครับเดี๋ยวเราไปหาดูก่อนนะครับโอเคฟรึบ อ่าเกาะใหม่เกาะใหม่อยู่ตรงไหนวะนะครับ เออตรงเกาะเต่าเกาะบอไซ นู่นปานู่นปาเฮ้ยนั่นไงกูเจอใหม่เกาะใหม่สองเกาะเลยเหรอไม่ใช่เกาะเดียวเหรอหรือไงทุกคนน่าจะข้างหน้าครับเพราะปกติตรงนั้นจะไม่มีเกาะครับโอเคแว้นเรือไปเลยใส่ทอขับแว้นปากแดงดึงสกอยอ่ะไปล้าง โอเคก็เกาะใหม่เนี่ยน่าจะมีสองเกาะนะครับหรือเปล่าหรือว่าไปเกาะบิ๊กมัมแต่แค่แยกเกาะออกจากกันนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยลองขึ้นไปดูอ๋อไปเกาะบิ๊กมัมที่แยกมาจากกันนะนี่เป็นขนมปังเป็นถั่วเออเป็นถั่วนะครับไอ้เกาะหนึ่งจะเป็นอะไรไม่รู้โอเคตรงนี้ก็จะเป็นเกาะถั่วเด้อ บอลโอ้ยเวลสองสองพันเจ็ดสิบห้านะครับตรงนี้เป็นเวลของสองพันเจ็ดสิบห้าโอเค อ่าสองพันเจ็ดสิบห้าใช่ไหมนี่ก็จะเป็นสองพันหนึ่งอ๋อ โอเคครับนี่สองพันเจ็ดสิบห้าเราฟาร์มอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วแต่เดี๋ยวก่อนเราไปดูตรงนู้นนะครับว่าตรงนู้นเนี่ยนะครับเป็นของเลเวลอะไรเนอะโอเคมาดูกันเป็นของเวลสองพันหนึ่งยี่สิบห้าตอนนี้ก็น่าจะเวลตันประมาณสองพันสองมั้งนะครับผมว่า เดี๋ยวดูก่อนว่า quest เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดู อ่า quest น่าจะประมาณสองพันสอง ผมว่านะสองพันสองร้อยห้าสิบไม่ก็สองพันสองร้อยประมาณนี้นะครับเออเวลตันเนาะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยนะไปดูที่บอกว่า skill ดาบใหม่เข้ามาดีกว่าว่าเป็นดาบแล้วแต่ผมเนี่ยยังหาไม่ได้นะโอเคแต่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับโอเคทุกคนไปดูพร้อมกันเลยนี่นะครับก็เป็นทางของน้องผมนะครับที่ cap มาให้ดาบใหม่นะครับก็นี่ Buddy Sword นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้ดาบใหม่เนี่ยเป็นของตัวอะไรนะมันชื่อว่า Buddy Sword เออเดาไม่ถูกเลยว่าเป็นตัวอะไรนะครับอืมอาจจะเป็นของใครไม่รู้ทุกคนมันเป็นสีอย่างเงี้ยหรือเป็นดาบบิ๊กมัมอันนี้ก็ไม่รู้นะเออนะครับก็เดี๋ยวก็หาได้เดี๋ยวก็มารีวิวแล้วกันนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตนะฮะฟาร์มนะครับผมสำหรับทางด้านนะครับผมของผลปีศาจก่อนสักนิดนึงเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคเพื่อนเอ้ยเพื่อนตัวอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยบังเสกตัวอะไรขึ้นมา
ลูกอมมันอ่ะมีการด้วย
เฮ้ยมึงเอามาจากไหนวะ
ไม่เอาหมาของมึงเปล่า
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยพอใช้พวกกรอบบิ๊กมัมมันจะมี buff หรอ
โอ้ยเอ้ย
อุ้ยแรงปะ
แรงนะ
โอเคครับเพราะเราอัพผลมาอยู่แล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยฟาร์มแป๊บนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มแป๊บนึงนะครับ
สองพันอะ
Two thousand years later.
นี่ครับทุกคนผมก็ฟาร์ม mastery เนี่ยนะครับผมมาถึงร้อยห้าสิบแล้วนะครับทุกคนแล้วผมขอบอกก่อนเมื่อกี้เนี่ยผมลืมกดอาชีพอีกแล้วนะครับคือมันจะมีให้สุ่มโดยที่ใช้ว่าโดยที่ใช้ candy นะทุกคนเออแต่ candy ผมมาจากไหนไม่รู้นะครับจำนวน เจ็ดพันห้าร้อย ไม่รู้ว่าพอซื้อเจ้าผลนี้มาหรือเปล่านะครับเออแต่ว่ามันใช้ซื้อได้นะมันอยู่เกาะอาเกาะเต่านะผมตรงหน้าแมนชั่นเลยนะครับโอเคแล้วที่ผมที่ซื้อมาเนี่ยก็จะมีหมวกซานต้านะครับเออแล้วจะมีหมวกซานต้าสีเขียวสีแดงนะครับแล้วก็จะมีเรือนะครับผมของซานต้านี่เดี๋ยวดูทุกคนดูนี่อ่าเป็นเรือนี้นะครับผมราคา ห้าพัน นะครับเออแต่ว่าใช้เงินไอ candy หนึ่งพัน candy นะครับเออแต่ว่าในการซื้อนี่ก็ใช้เงิน ห้าพัน บาทโอเคนี่ไงโคตรเท่เรือซานต้านะฮะอ่าแล้วก็พวกหมวกนะครับนี่หมวกซานต้าอย่างนี้เอ๊ะซื้อได้นะครับ rate ท่อนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ดีกว่าทุกคนว่าจะแรงขนาดไหนนะเพื่อนบ้ามาเพื่อนมาทดสอบ skill เดี๋ยวเรารอมันมาก่อนนะครับโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราลองใช้ skill นะครับอย่าง soul เนี่ยนะครับเราสามารถเก็บวิญญาณกับตัวด้านล่างได้แล้วเราก็มากดคลิกที่นี่ครับอย่างนี้อ่าอันนี้ก็เป็นตัว heal ของมันนะเออแต่ soul ผมเนี่ยก็หมดนะครับถ้ากดไปเรื่อยๆจะมีต้นไม้เดี๋ยวผมเนี่ยลองฆ่าตัวพวกนี้เอา soul มานับเออน่ะมันเอา soul มาได้ทุกคนเปิดหาคลิกก่อน เปิดหาคลิกนี่เดี๋ยวเราขอลองเอา soul มาก่อนนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยฟาร์ม soul ค่าหนึ่งตัวเนี่ยวิญญาณเท่ากับหนึ่งอันนะครับเออแบบเนี้ยไอตัวพวกนี้นะครับปึ๊บนี่แล้วก็ จัดการโดยใช้ผลเออดูเข้าไปไม่โดนจังหวะนี้ <laughs> เออแต่ถ้าเราไม่ฆ่าใช้ผลเราจะได้บนไหมเราเรามาลุ้นกันทุกคนดู ฟึบ นี่ครับเออไม่ได้ soul นะครับเราต้องใช้โดยการที่ใช้ผลนี้ฆ่าโอเค รู้เหลืองโอ้ยเนี่ยโอ้โห skill พลาดได้ไงวะ skill ว่าวเฉยนะครับโอเคนี่ Dark Blade หวดเลย Dark Blade หวดเอ้ยโปรแกรมคลิปขึ้นโอ้โหกดนัวเกินนะครับ โอเคปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคครับผมใช้ skill ปึ๊บอ่าอย่างนี้ครับผมได้ soul มาสองนะครับเออขอหนึ่งได้ถึงสองโอเคเราขึ้นไปครับแล้วกดคลิกที่บาสอ่าปึ๊บ ปึ๊บอ่าเจ้าตัวต้นไม้นี่คือเหมือนมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อนหยุดการเคลื่อนไหวเหรอ ใช่ไหมเออมึงลองเปิดพี
เปิด
วี พี เดี๋ยวดูครับโอ้ยหน้าตาโคตรโหดนะครับไอ้บาสลองไปใกล้ๆมันดิ นี่เห็นไหม
เนี่ย
มันล็อกเลยปะมึงไปไหนได้ปะขยับได้ปะ
ขยับไม่ได้เลย
ขยับไม่ได้เลยเหรอ
ขยับไม่ได้เลย
ประมาณวิสองวิโคตรโกงอ่ะเนี่ยดูดิทุกคนดูดิเห็นไหมครับอ่านะครับแล้วเราก็มี
ใช่
Z นะครับ Z ที่เป็น skill แบบนี้ปึ๊บอืมดูเข้าไปแล้วแล้วก็ระเบิดนะแล้วจะมี skill X ที่พุ่งแบบนี้ ปึ๊บโคตรแรงว่ะเพื่อนแรงว่ะเออแล้วถ้าแบบคนเล่น
แรงมาก
combo เขาก็จะเล่น combo แบบนี้นะครับผม นี่ครับเออเล่น combo นะครับแต่อยู่ที่ว่า
มีมีติดเผาด้วย
แต่อยู่ที่ว่าเราจะเล่น combo ยังไงนะครับผมเออเนี่ยเห็นไหมมันก็ combo ได้นะครับเนี่ยก็พอสู้ได้สู้คนอื่นได้นะครับ เออเนี่ย skill สวนไปนะครับเรื่อยๆไม่ต้องกลัวเลยนะฮะเออปึ๊บอย่างนี้ผมฟินงฟินิกครับผมบอกเลยว่ายับนะฮะ เนี่ยลงมาตาม skill อัดนะผมไล่ตามผมจังหวะนี้ยังไง ปึ๊บ
ยากหน่อยเนาะ
อ้าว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 เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยได้โซมาสามนะนี่ครับผมกดสู้ครับผมอ่าถ้าแบบในสถานการณ์จริงก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ใช้ไปนะครับผมสถานการณ์จริงเด้อโอเคดิแล้วก็ต้องเล็งครับผมในการใช้ปึ้มไม่โดนครับเนี่ยคือถ้า พี วี พี จริงก็ค่อนข้างใช้ยากหน่อยนะครับเอ้ยตัวไหนมันวะโอ้โหผมไป skill ใส่ creep
<chuckles>
นะครับผมเออแต่ถ้าสู้ตรงที่ไม่ไม่ไม่มี creep ก็พอง่ายอยู่นะครับโอเคมาเพื่อน เพื่อนเพื่อนนี่ไงเพื่อนเหรอเอาเพื่อนทำอะไรเพื่อน
อุ๊ย
เพื่อนทำอะไรเพื่อนเมื่อกี้
กดผิดทีคลิป
นี่โอ้ skill skill Z ปึ๊บ ดูดเข้าไป
เฮ้ย
นะครับเออเนี่ยคือมันดูดโดนง่ายนะเพื่อน
ใช่
อืมคือมันต้องให้วงกว้าง Z นะผมอัดนะครับปึ๊บอืมเพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บ นี่ไงเจ็บทุกคน
เฮ้ยเป็นสี่คลิปอีกแล้ว
โอ้ยตี creep แล้วผมจะมาดียังไง Z ปึ๊บเข้าไปดูอย่างนี้นะครับผม skill X
เฮ้ย
ปุ้มโอ้ยเมื่อกี้ผม combo พลาดนะครับ นี่เพื่อนเขาฮิวเราก็นี่ครับผมเรียบร้อย
สกิลดูดมันกว้างมากอะ
skill ดูกว้างใช่ไหม
ใช่
เออเนี่ยทุกคนถ้าสถานการณ์จริงก็จะประมาณนี้ครับแต่ถ้าเขาแบบเออวิ่งอยู่ในรอบเรายังสู้กับเรายังพอสู้ได้แต่ถ้าแบบแม่งวิ่งหนีออกไปเลยที่เกาะอื่นนี่เขาค่อนข้างที่จะตามยากหน่อยนะครับเออแต่ว่าถ้าผมมี skill C กับ V ทุกคนคิดดูครับว่ามันจะ god ขนาดไหนนะโอเคแล้วเนี่ยแล้วก็อย่าลืมครับถ้าเราวงแคบหนีมี skill กดคลิกอย่างนี้ อืมผมบอกเลยว่าโคตรโกงโอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดได้ขอบคุณมากทุกคนมาเจอคลิปหน้าที่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมอุ้ยเลท่อ